เล่นใหญ่จัดหนักกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ ผมกลับมาพบกับผมฟอร์ด RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 นะครับ และวันนี้นะครับเรามาอยู่ในรุ่นของ Everest 10 ราคาลดพิเศษนะครับ เดี๋ยวมีโปรอะไรเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวบุ๋มจะมานำเสนอโปรดีๆนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับคันนี้นะครับเป็น Everest 10 นะครับมาพร้อมเครื่องยนต์ 2.0 เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับกำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 170 แรงม้า และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะครับ บอกเลยว่ากำลังมาเต็มแล้ว ชุดแต่งหล่อๆด้วย และมีโปรโมชั่นพิเศษ เดี๋ยวไป ทีละจุดของชุดแต่งกันเลยครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากด้านบนเลยครับ ฝากระโปรงมาพร้อมตัวอะคริลิกนะครับคำว่า Everest นะครับ แต่ง Everest 10 ยังไงให้เหมือนสปอร์ตนะครับ เดี๋ยวจะไปดูนะครับ เริ่มจากด้านบนนะครับ EVERET นะครับ เป็นตัวอะคริลิกฝากระโปรงนะครับ ต่อมานะครับ กระจังหน้านะครับ กระจังหน้าใหม่นะครับ เป็นทรง random นะครับ มาพร้อมไฟ LED 3 จุดนะครับ เป็นสีส้มนะครับ มาพร้อมเอกลักษณ์ขีดสีแดงสีน้ำเงินนะครับทำให้รถดูหล่อมากยิ่งขึ้นดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ และตรงนี้ของเรานะครับเป็นไฟแบบ LED นะครับ ต่อมานะครับกันชนล่างนะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินตัดด้วยดำเงานะครับ เป็นชุดวิกเตอร์นะครับ หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ หล่อจากด้านหน้าแล้วเดี๋ยวไปดูด้านข้างนะครับ ว่าให้อะไรพิเศษมาบ้างนะครับ และคันนี้นะครับไฟหน้าของเราเป็นไฟหน้าแบบออโต้นะครับ ไฟวิ่งกลางวันนะครับ เป็นทรง C-clamp นะครับ เป็นไฟ LED ตรงนี้นะครับ หล่อๆ โดดเด่นเห็นแต่ไกลทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ มาพร้อมชุดครอบสีดำเงานะครับ แต่ถ้าลูกค้าชอบแบบดำด้านก็สามารถ request ได้นะครับสำหรับตัวนี้ และคิ้วล้อของเรานะครับ ไม่ได้เป็นแบบโป่งนะครับ เป็นแบบ สปอร์ตแบบหรูๆนิดนึงนะครับ เรียบข้างนะครับ เป็นขนาดประมาณ 3 นิ้วนะครับ และล้อแม็กของเรานะครับ ล้อเดิมของตัวเทนนะครับ จะอยู่ที่ขอบ 18 นะครับ แต่คันนี้นะครับ ให้เป็นเหมือนสปอร์ตเลยนะครับ ล้อแม็กขอบ 20 นะครับ มาพร้อมยางกูดเยียร์นะครับ ขนาดหน้ายางอยู่ที่ 255 55 R20 นะครับ อันนี้เป็นล้อของปี 2025 นะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับ เราเพิ่มเติมคิ้วกันสาดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่ชุดเบ้ากันรอยเรียบร้อย พร้อมตัวครอบมือเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ครอบฝาถังน้ำมันเราก็ให้ด้วยนะครับ และในส่วนของคันนี้นะครับ เป็นรถใหม่นะครับ เข้าสู่ Euro 5 แล้วครับ สามารถเติม AdBlue ได้นะครับ เป็นตัวบำบัดกรองไอเสียนะครับ จะไม่มีสีนะครับ ไม่มีกลิ่นนะครับ คันนี้นะครับ ถ้าเป็นรถปี 2025 นะครับ จะมีตัว AdBlue แล้วทุกรุ่นนะครับ และในส่วนของด้านท้ายนะครับ เราเปลี่ยนไฟท้ายให้ด้วยนะครับ จากตัวเทนนะครับที่ไม่มีตรงนี้นะครับ เราเปลี่ยนเป็นของตัวสปอร์ตนะครับ เป็นมีไฟท้ายแบบ signature นะครับ และด้านข้างนะคะด้านล่างนะครับ เป็นชุดแต่งวิกเตอร์นะครับ สีบรอนซ์เงินตัดด้วยดำเงามาพร้อมคู่นะท่อคู่นะครับ หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ อย่าพลาดนะครับผมชุดแต่งจากด้านหน้าด้านข้าง คงความเอกลักษณ์ความเป็นสปอร์ตนะครับ แต่จริงๆแล้วเป็นรุ่นเทนนะครับ ราคานะครับอยู่ที่ 1,397,000 บาทนะครับ บุ๋มไม่ขายนะครับ ตอนนี้บุ๋มจัดโปรอยู่นะครับ อยู่ที่ราคา 1,249,000 เท่านั้นนะครับ ได้ชุดแต่งหล่อๆแบบนี้เลยไม่ต้องเพิ่มเงินสักบาทเดียวนะครับ และตัวนี้นะครับ ดาวเริ่มต้นเพียง 89,000 บาทนะครับ ในราคารถปกติก็จะได้ชุดแต่งแบบนี้เหมือนกันนะครับ หรือถ้าใครอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษ 0% นะครับ จัดให้ได้นะครับ และมาพร้อมชุดแต่งจัดเต็มแบบนี้อีกเช่นกันนะครับ และถ้าใครไม่อยากได้ของแต่งนะครับ นี่เลยครับ ถ้าซื้อรถกระบุ๋มนะครับ ไม่เอาของแต่งนะครับ แถมฟรีนะครับ ทองคำ1 บาทนะครับ มาพร้อมราคารถพิเศษนะครับ หรือดาวแค่ 89,000 บาทในราคารถปกตินะครับ รับทองไปเลยนะครับ 1 บาทนะครับ รับวันรับรถนะครับ ไม่ต้องรอลุ้น ไม่ต้องรอเสี่ยงทายนะครับ ได้รับรถพร้อมทองคำในวันรับรถเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ติดต่อบุ๋ม 0928835986 นะครับ และพบกันใหม่ในคลิปดีๆ คลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณครับ